นานๆทีจะเห็นขวัญอุษามณี สลัดความแซ่บหยิบชุดไทยมาใส่ ลุคนี้กี่คะแนน เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับขวัญอุษามณี ที่ตอนนี้เธอกลับมาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7อีกครั้ง และได้รับความสนใจอย่างมาก ล่าสุด 14 มีนาคม ขวัญได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดไทย นุ่งกระโปรงผ้าไทย สีชมพู โดยโพสต์นี้เธอเขียนแคปชั่นว่า เรื่องมูไว้ใจ เดียนค่ะ สวยเฮง เหลือคู่อะค่ะ มาได้แล้วพ่อคุณ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของเธอกันมากมาย และต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของขวัญเต็ม 10 เอาไปเลย 100 สวยสุดๆไปเลยจ้า